สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่บ้านป้าอ้วนนะคะจะมา
สวัสดีค่ะ
ขุดหญ้ากอใหญ่ๆออกนะคะ เดี๋ยวอเล็กก็ให้บ่าวมืดมาตัดนะคะ
วันนี้เราอยู่บ้านหลังบ้านป้าอ้วนนะ นู่น คู่หูเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่คนละมุม
เอาคนละมุม
จ้ะมุมซ้ายหรือมุมขวา
หันหน้าเข้าหากัน
วันนี้ทำอะไร บอก เอฟ ซี แล้วยังวันนี้ทำอะไรนี่
ถอนรากถอนโคน
ถอนรากถอนโคน อย่างนี้มันต้องถอนถอนอะไรออก
นี่มันมีท่อ มันมีท่อน้ำอยู่นะ
เออเออเราจะถอนเฉพาะอันที่มันใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ
อันใหญ่ เออเอาที่มันใหญ่ๆออก
เออนี่ใหญ่ๆนี่อย่างนี้
เออ
นี่ใหญ่ๆนี่พี่น้อง
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันใหญ่ออกก่อนนะ
นี่ใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องนี่นี่
เออ
นี่นะเออแต่ที่ไม่ใหญ่ไม่เอาออกนะ
เพราะว่ามันตัดแล้วมันขึ้นมาใหม่นะรากมันไม่ออกเราก็เลยขุดรากมันออกนะ
อืม อืม
นี่ไงนี่
เราเอาใหญ่ๆออกพี่น้อง อืม
เราก็หันหัวมันขึ้นฟ้า
อืม
มันจะได้ไม่ขึ้นอีก เราขุดออกแต่กอใหญ่มันนะเพราะว่ามัน มันโตไว ถึงตัดมันก็ขึ้นอีกเพราะว่ามันยังมี รากของมันอยู่
อืม
เราก็แค่สับๆออก กอใหญ่ๆมัน ไม่แน่นะ อาจจะมาทำสวนพริกก็ได้นะแอน
อืม
เนาะ
ใช่
ทำสวนพริกสวนผักสวนโอ้ย เกือบ เกือบไปแล้วเนาะเรา เสียงอะไรแอน อุ้ยอันนี้คืออะไรโอ้ ไม้ตัวนี้
ทำไปกางเกงก็จะหลุดไป กางเกงเนาะกางเกง
นั่น เสียงอะไร
เสียงโทรศัพท์ ไม่มีอะไร เฮ้ยเราเจอรูอะไรเนี่ย
เสียงอะไร
เราเจอรูอะไรตรงนี้ เรากลัว เราต้องรอตามา
เราก็จะทำปุ๋ยนะคะ เราก็จะทำปุ๋ยต่อ
อืมเราเจอละ
อยู่ไหน
เราเจอหินบอก
เราเจอหิน เจอหินเราก็เก็บออกเพราะว่าเวลาตัดหญ้ามันจะได้ตัดง่าย
ไม่มันเป็นอะไรนี้
มันเป็นหินอะไร
ทางส้วม
อืม
หินทางส้วม
อ๋อ
เจ้าใจก็จับตรงนี้ ทางส้วมเปิ้น เจ้ากระได
ดินงามปลูกอะไรก็คงจะงามนะนี่ น้องแอน ปลูกอะไรก็คงจะงามนะนี่ ดูดินงามงาม
กางเกงก็จะหลุด เอฟ ซี แป๊บนึง โอ้ย กินข้ามหน้าข้ามตาเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออุ้มเดียว
ไปได้ไหม
อืม เหลืออุ้มเดียวนี่แหละ
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
โอ้โห ถ้าผักงามอย่างนี้ก็ดีเนาะ
ปลูกพริกปลูกมะเขือเนาะ ปลูกพริกปลูกมะเขือคงจะงามมากเลย ยุงจะได้ไม่เยอะนะ ถ้ามัน ถ้ามันโล่งๆยุงก็ไม่เยอะ
โอ้ถ้าแบบงามแบบนี้ก็ดีเนาะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นผักเนาะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะทำได้
ได้แล้ว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้เดี๋ยวตรงนู้นด้วย
อืม
มาดีว่า
โอ้ มีแต่หยาน้อยๆแล้วเนี่ย
ก็ยังชั่วเลยเนาะ เออก็ยังชั่วเลยย่า
อืม
มันจะเฉา เดี๋ยวมาลุยตรงนี้จักหน่อย
เดี๋ยวก็น่าจะลองดูเนาะน่าจะลองสิ่งใหม่ๆดูเนาะ
ถ้าเก็บใส่ต้มใส่อะไรก็แซ่บอยู่เด้อต้มใส่เห็ดกะเพราน่ะ
อืม
มันหอมดีแกงแบบบ้านๆพูดแล้วน้ำลายไหลเลยอยู่กินต้มต้มสดน้ำร้อนๆเนาะ
อืม อืม
เห็น
กะเพรามีทั้งกะเพราขาวและกะเพราแดง ขนาดแดดขนาดนี้ก็ยังมียุง
อ้าวยุงมันไม่ได้เรื่องมาแดดเลย
มันไม่ร้อนเป็นเลย
เออ มันบอกว่าอยู่ได้ทุกที่
ไม่กลัวแดดเลย เราเราเรากลัวแดด
อันนี้ก็คนเนาะ อันนั้นมันคงไม่กลัวหรอกมั้ง เรากำลังคุยถึงเรื่องยุงอยู่ เมื่อกี้เห็นปลาร้องตุ้มตุ้มตุ้มไปไหน
เที่ยงเที่ยงแล้ว
บอกว่าตกแท้ตกแท้
ไม่นอนไม่ได้นะ บอกว่าไม่ตกก็ตกบอกว่าตกก็ไม่ตก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะคะ วันนี้เรามาถางหญ้าเนาะ
ขอบ
วันนี้เราสองคนมาถางหญ้านะคะ
ขอบคุณนะคะ พัฒนา
จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มา มาทางตรงจุดอื่นด้วยวันนี้เอาเอาจุดตรงหลังนี้แหละนะคะ
จุดนี้แล้วก็น่าจะไปทางด้านหลังนู้น
เออใช่เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทางนู้น
จ้ะ
นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็มาเก็บ เพราะเดี๋ยวเอาไปกองกอง